โอ้ย จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขี่รถมา บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ครับ มาพ้อลูกค้าครับ ลูกค้าผู้เพิ่นมีเงินครับ เอิ้นควักเอาเบิ่งแหน่พี่น้อง
มาแต่วัดค่ะ มาแต่วัดก็เลยมาพ้อ
ครับ เบิ่งแหน่นี่ครับนี่
เอาถุงหนึ่ง
อันนี้แม่บ่ฮะ
ค่ะ แม่ย่า
แม่ย่า
แม่ย่ามาแต่สุโขทัย
เปิดหน้าหน่อยครับ มาแต่สุโขทัย
แม่น เอาแม่ย่ามาอยู่นำ
โอ้
มาแต่วัด มื้อนี้หยุด เปิดร้านตามสั่ง
เลือกเอาเลยครับ เลือกเอาเลย
เอาถุงหนึ่ง
นี่แหละครับ การตลาดการขายครับ มันบ่ยากครับ ผู้ขายกับผู้ซื้อมันสิพ้อกันเองครับ ถ้าสมพงษ์กัน
เอาถุงหนึ่งได้
ครับ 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 เดี๋ยวจัดให้เพิ่นก่อนครับพี่น้อง ผมบ่ได้แถมครับ ให้ฟรีๆ ไปเลย <laughs> นี่นะครับเด้อ อนุโมทนา สวัสดีครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มันบ่ได้ยากครับ การตลาดครับ
ได้แล้ว 100
ถ้ามันสมพงษ์กันมันสิพ้อกันเองครับ จั่งซี้แหละ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ จั่งซี้แหละครับ ผู้เพิ่นประเดิมให้ก็ได้ครับ เพิ่นราศีเพิ่นหลายๆ ครับ จนโพนอยู่
ปิดร้าน
อ่ะ ครับผม ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ทางสิไป โอเคครับผม มึงนี่ครับเงิน ผู้เพิ่นหาเงินง่ายๆ ครับ
ว่าอย่าว่าจั่งซั่นเถาะ ผู้ยังจนขาล้าพุ่นเด้อ้าย
โอเค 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 โอเคครับ ดีดีดี มาเว้าเรื่องตั๊กแตนเนาะครับ
ครับ
คือก่อนสิออกมานี่ คืออยากให้พี่น้องทั่วโลกได้เห็นนั่นนะครับ เพราะว่าการตลาด ถ้าผู้ขายกับผู้ซื้อบ่ไปพ้อกัน มันบ่เห็นกัน แม่น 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 แม่นบ่หัวหน้า
ครับ ครับ
แม่นบ่พ่อใหญ่
แม่น คันบ่เห็นสินค้าก็ถือว่า
แม่น แม่น
ลอยลม
แม่น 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 ทั้งเลี้ยงเองแล้วก็เพาะพันธุ์เอง
ขายเอง
ขายเอง มันบ่มีต้นทุนครับ บาดนี้เงินสิไปไสเนาะ
แม่น มันจะอยู่ในราคากลาง
แม่นครับ มันสิยุติธรรม หมายถึงเฮาสิบ่ได้ไปขูดรีดกันน่ะนะ
แม่น
บ่ได้ไป
แม่น ถ้าหากว่าเป็นมือต่อมือ มีพ่อค้าคนกลาง ราคามันก็จะสูงขึ้น
แม่นๆ
แต่ถ้าหากว่าเฮาอยู่ในระบบที่ว่าเพาะพันธุ์เอง เลี้ยงเอง ขายเอง
ครับ ครับ
มันจะบ่เกินราคากลาง
อันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้าน
ทวีผล หมู่ 6
ทวีผล หมู่ 6 นะครับ เพิ่นเป็นผู้นำของหมู่บ้านครับ เพิ่นสามารถส่งเสริมลูกบ้านได้ครับ มันเป็นอาชีพครับพี่น้อง มันเป็นอาชีพที่เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว แต่ไร่อย่างเดียวครับ ตัวนี้มันเป็นรายได้ที่บ่อยากได้มันก็ได้ครับ ถ้าเฮาได้เฮ็ดคือผมนี่แหละ อันนี้ครับ แล่นมานำทาง เขาเจ้าก็เอาเงินให้โลด 100 เขาเจ้าก็ไปทอด ปลอดสารพิษ
ส่ง เวลาเฮาส่งนี่ ส่งเป็นขีดในอัตราชั่ง บ่แม่นว่าสิขายแต่โลอย่างเดียวหรือครึ่งโลอย่างเดียว
ซื้อบาทหนึ่ง
เป็นขีดครับ
ซื้อบาทหนึ่งก็ขายครับ ตัวหนึ่งก็ขาย
โอ้โห
หมายถึงเฮาบ่ได้จำกัดการขาย
ครับ
หมายถึงถ้าบ่มีเงินก็ขอกันกินได้นะครับ
ครับผม
แต่ว่ามันกินบ่ลงดอกเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
ครับผม แม่น นี่คือการขยายพันธุ์
พูดถึงว่าบ่ได้จำกัดอะนะครับ
อย่างขี้ร้ายเฮาก็ต้องมีโน่นนี่นั่น
แม่นครับ แม่นๆ
ระยะการเลี้ยงนี่ใช้เวลาจักเดือนครับ นับจากเอากุไข่ไปวางลง
ที่ผมจับมานี่ครับ ที่ผมจับมานี่ เดือน 10 มื้อครับ
เดือนกับ 10 มื้อ
เดือน 10 มื้อครับ
สามารถออกมาจำหน่ายได้
แม่นๆ
อายุ 1 เดือนกับ 10 วัน
มันสิไข่เลยครับ มันสิพร้อมไข่
ตอนนี้พร้อมไข่ แต่ว่าบ่ทันได้ตั้งท้องไข่
มันไข่แล้วครับ แต่ว่า
เริ่มไข่แล้ว
คันมันหัวเหลืองนี่หมายถึงมันไข่แล้วครับพี่น้อง
โอ้ ถุงละ
ถุงละ 100
ถุงละ 100
ถุงละ 100
ในอัตราขีดละ
2 ขีดครึ่งครับ
2 ขีดครึ่งต่อหนึ่งถุง
2 ขีดครึ่งครับ แม่นครับ
ถุงละ 100 บาท
แม่นๆๆ ครับ
พี่น้องสามารถ
ถ้าซื้อเป็นโล โลละ 400 ครับ
ครับ เป็นอัตราโล โลละ 400
แม่นแม่นแม่นครับ
ครับผม พันธุ์หรือว่าขยายพันธุ์หรือว่าจำหน่ายพี่น้อง ติดต่อได้ที่บ้านหนองไฮน้อย เขตหมู่ 6 ตำบลหนองข่า
แม่นๆ ครับ
เชื่อมโยงมาถนนทวีผล ปทุมราชวงศา
จังซั่นติล่ะครับ จังซั่น
ให้บริการพี่น้องได้ครับ
ครับ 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 ไข่มัน 2 กิโลครับ อันนี้เป็นมื้อแรกครับ เป็นมื้อแรกพ่อใหญ่ เป็นมื้อแรก
เพิ่งเก็บงานแรก
ครับ เป็นมื้อแรกครับ
ผู้ใดซื้อมื้อนี้ ซอยบริการมื้อนี้เป็นความโชคดี
อายุจริงๆ ของ
คือสิเป็นจังซั่นแหละครับ
3 เดือน 3 เดือนนี่
บ่ถึงครับ บ่ถึง แม่น บ่ถึง อย่างเก่งกะเดือนกว่าๆ มันก็เบิดแล้วครับ เพราะว่าไอ้ตั๊กแตนซุมนี้ครับ มันเป็นตั๊กแตนที่เจริญเติบโตเร็วครับ
วางไข่แล้ว
มันเป็นตั๊กแตนลูกผสมครับ
แม่นๆ
พ่อผู้ใหญ่
มันจะเป็นตั๊กแตนโมงกับตั๊กแตนหวานผสมกัน
แม่นๆๆๆ มันบ่คือตั๊กแตนไทยเฮา มันเป็นตั๊กแตนฟ้าวใหญ่แล้วฟ้าว
ฟ้าวเบิด
ฟ้าวผสมพันธุ์
ไป เป็นรอบ เป็นรอบ
แล้วก็ฟ้าวตาย
ฟ้าวตาย ฟ้าวไข่ ออกไข่แล้วก็เริ่ม บ้านหนองไฮน้อยไม่อยู่
บ่
บ้านตรงนั้นเหรอ
โอ้ ผมบ่ได้อยู่ครับ เออ สังกัด
แม่บ้านเราดิ
เออ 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 เออ
แม่บ้านเรา
เออ เออ เออ
แข่งกัน
ครับผม ม่วนพี่น้องมา มา
โครงสร้างกับพื้นบ้านครับ มี
มีแค่นี้เด้
ครับ ครับ ครับ
มีแตง มีแคนตาลูปอีก
มีเบิดคู่อย่างแล้วครับ
ครับ
เออ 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 เอาผู้ใหญ่เพิ่นมา
ครับ โชคดีครับ
ครับผม ครับผม หวัดดี หวัดดีครับผม หวัดดี หวัดดีครับผม
อำเภอปทุมราชวงศา
จังซี่แหละพี่น้อง โอ้ย จะแม่นม่วนครับพี่น้อง หนทางสิไป ทักทายพี่น้องส่ำนี้ครับ มื้อนี้สวัสดี